สวัสดีครับ เรามาต่อที่หัวข้อที่ 3 นะครับ ตามสไลด์นะครับ อันนี้จะเป็นตัว ดัชนีที่ใช้บอกว่า โครงการหรือว่ามาตรการ แต่ละอันเนี่ย มันคุ้มหรือไม่ที่จะลงมือทำนะครับ ในแง่ของการเงิน ดูนิยามก่อนนะครับ นิยามเนี่ยมันบอกว่ามันเป็นตัวเลขตัวเดียวนะครับ คือดัชนีชี้ ความคุ้มค่าในการลงทุนเนี่ย ดัชนีชี้ความคุ้มค่าในการลงทุนเนี่ย มันจะต้องเป็นตัวเลขตัวเดียวนะครับ ที่ แสดง เนี่ยครับความมีกำไรครับของโครงการหรือว่าของมาตรการเนี่ย ในลักษณะที่มันกระชับนะครับ แล้วก็เข้าใจได้นะครับ คราวนี้ดัชนี 4 ตัวที่นิยมใช้กันอันนี้ก็คือระยะเวลาคืนทุนอย่างง่ายนะครับ หรือว่า payback period นะครับ อันที่ 2 คือ return on investment หรือว่าผลตอบแทนการลงทุนนะครับ เราเรียกย่อๆว่า ROI นะครับ อีกอันนึงจะเป็นมูลค่าปัจจุบันสุทธินะครับ net present value หรือว่า NPV นะครับ และอีกอันหนึ่งก็จะเป็นอัตราผลตอบแทนภายในของโครงการนะครับ เรียกว่า internal rate of return นะ หรือว่า IRR นะครับ ก็เดี๋ยวจะไล่ดูนิยามไปทีละตัวนะครับ ว่ามันคืออะไรบ้าง คราวนี้ ก่อนที่จะเข้าไปดูว่าแต่ละตัวเป็นยังไงเนี่ย อันนี้เป็นเหมือนกับ สรุปภาพรวมให้ดูครับว่า เนี่ยก่อนที่เราจะเข้าไปคำนวณดัชนีชี้วัดแต่ละตัวนะ สิ่งที่เราต้องมีก็คือหนึ่งก็คือตัวข้อมูลใช่ไหมครับ ว่าเงินลงทุนเป็นเท่าไหร่ ค่าดำเนินการเป็นเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ มันจะมีพวก working capital หรือว่าดอกเบี้ยในการกู้เงินอะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องคิดต้องมีข้อมูลพวกนี้เตรียมไว้ จากนั้นก็อาจจะต้องตั้งสมมติฐานที่เกี่ยวข้องเอาไว้นะครับ ก็เอาข้อมูลสองส่วนนี้มาประกอบกันแล้วก็คำนวณใช่ไหม แล้วก็อาจจะมีตัวเงื่อนไขกำกับเอาไว้นะครับว่า อันนี้เดี๋ยวจะมีกรณีตัวอย่างในการตั้งสาขาของ โรงงานหนึ่งเนี่ยอธิบายภาพรวมนี้ให้ฟังอีกทีตอนท้ายๆนะครับ แต่ว่าอันนี้มองไปก่อนนะว่าเราข้อมูลมาคำนวณใช่ไหมครับ ประกบกับเงื่อนไขบางอย่างนี้นะครับ ประกบกับ ยุทธศาสตร์ขององค์กรอย่างนี้นะครับ มันถึงจะออกมาเป็นการตัดสินใจครั้งสุดท้ายนะครับ คือถ้าเราเดินตามตำราเลยเนี่ยก็แน่นอนแหละมาตรการ 1 2 3 หรือว่าโครงการ 1 2 3 เนี่ย โครงการไหนที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุดเราก็ควรจะทำอันนั้นถูกไหมฮะแต่จริงๆมันจะมีปัจจัยอื่นที่ต้องดูอีกเยอะแยะเลยครับ เช่น กลยุทธ์การตลาด เช่น ผลกระทบสิ่งแวดล้อม เช่น กฎหมายอย่างเงี้ยนะครับ หรือสุดท้ายเลยก็คือในความคิดของเจ้าขององค์กร หรือว่าผู้บริหารองค์กรเนี่ยเขาคิดยังไง บางทีเรื่อง วิเคราะห์มาแล้วทางเลือกนี้คุ้มค่าที่สุด แต่จริงๆอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่สุดท้ายเราตัดสินใจทำก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีเงื่อนไขประกอบอีกเยอะแยะไปหมดนะครับ อันนี้ก็ให้มองภาพรวมอันนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีกรณีตัวอย่างตบท้ายให้อีกทีหนึ่งว่าไอ้ตรงนี้มันหมายความว่าไงนะครับ อันนี้ดูตัวแรกครับตัวแรกก็คือระยะเวลาคืนทุนนะ ความหมายของมันก็ตรงตัวนะครับก็คือ มันเป็นจำนวนปีนะที่ โปรเจกต์หรือว่ามาตรการของเราเนี่ยสามารถคืนไอ้เงินลงทุนก้อนแรกนี่กลับมาให้เราได้นะครับ ก็เช่น เราลงทุนไป100นะครับแต่ละปีเราได้กำไรกลับมาปีละ50 บาทก็แปลว่า2ปีเราก็จะได้ทุนคืนมาละเพราะฉะนั้นเลข2ปีนั้นน่ะก็คือระยะเวลาคืนทุนนะครับ ปกติเนี่ย ตัวเลขที่เขามักจะยอมรับกันก็คือ โครงการที่น่าทำหรือว่ามาตรการที่น่าทำเนี่ยก็ควรจะคืนทุนไม่เกิน2หรือ3ปีเนี่ยนะครับก็เป็นเลขที่เราพูดกันอยู่นะครับ นิยามมันก็คืออันนี้ครับเงินลงทุนนะครับหารด้วย รายได้สุทธินะครับอันนี้ต้องเป็นสุทธินะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็คือเงินลงทุนอันนี้หน่วยมันจะเป็นเอาเงินไทยนะครับเงินลงทุนก็อาจจะเป็นบาทใช่ไหมส่วนอันนี้เป็นกำไรสุทธินะฮะก็คือ ในแต่ละปีเนี่ย เราได้กำไรมาเท่าไหร่นะครับเรามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เนี่ยหักลบกันแล้วเนี่ยตกลงมันบวกเท่าไหร่นะบวกเท่าไหร่บาทต่อปี เราเอา2ก้อนนี้มาหารกันนะครับก็สังเกตว่าหน่วยบาทเดี๋ยวมันจะตัดกันถูกไหมครับ แล้วเดี๋ยวหน่วยปีมันจะวิ่งขึ้นมาอยู่ข้างบนน่ะมันก็จะเป็นตัวบอกได้ว่ากี่ปี นะไอ้กำไรของโครงการนี้เนี่ยมันถึงจะ คืนทุนกลับมาให้เรานะครับ งั้นหน่วยมันก็จะเป็นเวลานะครับ ถัดไปตัวที่2เนี่ย เราเรียกว่า return on investment นะครับก็คือเป็นผลตอบแทนการลงทุน นิยามมันง่ายๆเลยครับคือเป็น เรียกว่าเป็นส่วนกลับครับเป็นส่วนกลับของตัว payback period เมื่อกี้นะครับเป็นส่วนกลับของระยะเวลาคืนทุนนะสังเกต อันนี้จะเป็นบาทต่อปีใช่ไหมครับอันนี้เป็นบาทเฉยๆนะROI เนี่ยมันจะสะท้อนตัวเลขตามนิยามมันเลยครับว่า ในแต่ละปีเนี่ย นะเราได้รายได้กลับมาเนี่ยเป็นสักกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินลงทุนที่เราลงทุนลงไปนะครับ อย่างเมื่อกี้เนี่ยสมมุติถ้าเราคำนวณมาแล้วว่าโครงการนี้หรือมาตรการนี้เนี่ยคืนทุน3ปี ก็หมายความว่า ROI ของมันก็คือ 33% นะครับก็คือแต่ละปีเนี่ยเราจะได้คืนมาเราจะได้ทุนคืนมาเนี่ยปีละ 33% เพราะฉะนั้นเมื่อถึง3ปีก็จะครบ 100% อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น ROI กับ Payback Period เนี่ยมันก็จะเป็นส่วนกลับของกันและกันอยู่นะครับ คราวนี้มันจะมี ROI อีกนิยามหนึ่งที่ผมเคยเจอมาตอนทำงานนะครับ ผมเขียนให้มันแตกต่างหน่อยแล้วกันนะผมเขียนเป็น ROI แบบที่2อ่ะ ROI แบบที่2เนี่ยนิยามมันก็คือ ผลรวม ของ รายได้ สุทธิ ตลอด อายุอันนี้ทนกับลายมือผมหน่อยนะครับ ผลรวมของรายได้สุทธิตลอดอายุนะครับหารด้วยเงินลงทุน นะ ยกตัวอย่างเช่นอย่างเมื่อกี้นะครับ สมมุติผมเขียนเป็น cash flow ไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับ สมมุติว่าเรามีโครงการหนึ่งเนี่ย นะฮะ อันนี้เป็น0นะครับปีที่0ปีที่1ปีที่2ปีที่3ปีที่4ปีที่5นะครับ สมมุติเราลงทุนอาจจะเป็นลงทุนปีแรกเนี่ยลงทุน150บาทนะครับ แต่ละปีเราได้กำไรกลับมาเนี่ยปีละบวก50นะครับ นะมีสมมุติอายุโครงการเรา5ปีนะครับ เราก็ได้กลับมาปีละ50ถ้าเราคำนวณตาม เนี่ยครับคำนวณ payback period เนี่ยมันก็คือกี่ปีครับ3ปีถูกไหมครับ3ปีเราได้ทุน3ปีเราได้ทุน150บาทคืนแล้วนะครับ ถ้าคำนวณ ROI แบบนิยามแรกก็คือ ROI เท่ากับ 33% นะครับ ก็คือแต่ละปีเนี่ยเราได้คืนมา 33% 33% 33% นะครับ พอครบ3ปีก็ได้ครบ 100% แต่ถ้าเป็นนิยาม ROI แบบที่2เนี่ยมันจะคิดอย่างนี้ครับ เรารวม รายได้สุทธิตลอดอายุโครงการเนี่ย ในที่นี้เนี่ยมัน5ปีใช่ไหมครับ มัน5ปีแล้วปีละ50บาทเนี่ยเพราะฉะนั้นตลอดอายุโครงการเนี่ยมันก็คือ250นะครับ หารด้วย เงินลงทุนก็คือ150นะครับ ถามว่าตัวนี้มันบอกอะไร ตัวนี้มันบอกว่า ตลอดอายุโครงการแล้วเนี่ยเราได้ผลประโยชน์กลับมาเนี่ยเป็นกี่เท่าของเงินที่เราลงทุนไปนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยไปทำเรื่องมาตรการ อนุรักษ์พลังงานให้เขาอย่าง Tesco Lotus อย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมีเกณฑ์ ในการพิจารณามาตรการว่าน่าทำหรือไม่น่าทำเนี่ยเขาดูในรูป ROI แบบที่2เนี่ยครับแล้วก็ เขามีข้อแม้ว่ามันจะต้องเกิน 400% เนี่ยเขาถึงจะทำอย่างเงี้ยนะครับ Payback period ต้องไม่เกิน2ปีเขาถึงจะทำอย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้นนะ อันนี้ก็ เหมือนกับแนะนำให้รู้จักกันนะครับว่า มันมี ROI แบบที่2อยู่ด้วยนะเผื่อไปเจอข้างนอกนะครับ ผมลบทิ้งทั้งหมดคราวนี้ถัดไป ก็อันนี้จะเป็นกรณีตัวอย่างนะครับว่า กรณีศึกษาที่เราจะใช้ดู วิธีการใช้ดัชนี 4 ตัว บวกกับการดูเรื่อง incremental analysis เนี่ยเราจะใช้ตัวอย่างนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะ หยุดวิดีโอนี้ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็วิดีโอถัดไปเนี่ยเดี๋ยวจะพูดเรื่องกรณีตัวอย่างเนี่ยโดยเฉพาะนะครับ